สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่าครับสำหรับผู้ที่มีภาวะปวดส้นเท้า หรือรองช้ำนั้น อาจจะมีข้อสงสัย และกังวลใจนะครับว่าเราควรใส่อุปกรณ์ตัวไหน เพื่อช่วยประคองเท้าของเราตอนนอนไม่ให้ตกดี และเพื่อช่วยยืดฝ่าเท้า และน่องของเราในตอนที่เรานอน ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำ Night Splint Premium by คลินิกรักเท้า ซึ่งจะเป็นอุปกรณ์เพื่อช่วยประคองเท้าไม่ให้ตกครับ แล้วเรามาดูกันเลยนะครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ ภาวะรองช้ำหรือปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอนนั้น ส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกิดจากการที่มีแรงกดหรือแรงกระแทกที่มากจนเกินไป จนทำให้จุดเกาะที่บริเวณส้นเท้าได้มีการอักเสบครับ ส่วนสาเหตุที่เราปวดส้นเท้าตอนเช้าหลังตื่นนอนนั้น ก็เป็นเพราะว่าเท้าของเราตกในเวลานอนครับ เพราะเมื่อเท้าของเราตกในเวลานอน จะทำให้ผังผืดที่ใต้ฝ่าเท้าของเราหดตัว แล้วพอเวลาเราตื่นนอนขึ้นมานะครับ เวลาเดินก้าวแรก ๆ ก็จะเกิดการกระชากบริเวณจุดเกาะ ก็จะทำให้เราเกิดอาการปวดได้ครับ ดังนั้นนะครับ การใส่ Night Splint Premium จะช่วยให้เท้าของเราไม่ตกในเวลานอน แล้วยังจะช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับทั้งน่องและแผ่นฝ่าเท้าของเราด้วยครับ ส่วนวิธีการใส่ก็ไม่ยากเลยนะครับ เบื้องต้นนำเท้าของเราไปใส่ในตัวอุปกรณ์ แล้วปิดแผ่นที่หน้าเท้าของเราตามในรูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้ปิดที่ด้านบน รัดให้แน่นพอประมาณ แต่อย่าแน่นจนเกินไปครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวอุปกรณ์นะครับจะทำมาจากพลาสติกโฟมอย่างดี ซึ่งมีความยืดหยุ่นสูง และรองรับแรงกดทับได้ดี ซึ่งจะทำให้ประคองเท้าของเราในตอนที่เรานอน หรือตอนที่เรานั่งได้เป็นอย่างดีเลยครับ และจะทำให้เท้า แผ่นฝ่าเท้า รวมถึงน่องของเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้ภาวะปวดน่อง ปวดรองช้ำ ปวดส้นเท้า หรือปวดหน้าเท้าดีขึ้นครับ และนอกเหนือไปจากนั้นนะครับ ในส่วนของตัว Night Splint ตัวนี้นะครับ จะมีความนุ่ม ใส่สบาย และระบายอากาศได้ดีครับ และนอกเหนือจากนั้นยังสามารถถอดและใส่ได้อย่างสะดวกสบายด้วยครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะปวดน่อง ปวดรองช้ำ ปวดหน้าเท้า หรือปวดส้นเท้านั้น ลองใช้ Night Splint Premium by คลินิกรักเท้ากันดูนะครับ และหากท่านใดนะครับต้องการซื้อ Night Splint Premium by คลินิกรักเท้า เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างให้ครับ และหากท่านใดนะครับต้องการดูแคตตาล็อกสินค้าของคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สามารถสแกนบาร์โค้ดด้านหน้าเพื่อดูแคตตาล็อกได้เลยครับ และถ้าหากท่านใดนะครับที่มีภาวะปวดเข่า และไม่ทราบว่าต้องใช้อุปกรณ์ตัวไหนดี สามารถทักไลน์ตามบาร์โค้ดที่ด้านหน้าเพื่อสอบถามได้เลยนะครับ ทั้งนี้นะครับถ้าหากท่านใดต้องการสั่งสินค้า หรือสอบถามเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์ สามารถดูข้อมูลติดต่อ หรือสแกนไลน์ที่ด้านหน้าได้เลยนะครับ และหากท่านใดนะครับอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลแล้วต้องการจัดส่งสินค้าด่วน ทางคลินิกรักเท้าก็สามารถจัดส่งทาง Messenger ได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับคลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า สวัสดีครับ คลินิกรักเท้าและพร้อมหลังผ่า ครบทุกอุปกรณ์เกี่ยวกับเท้า และอุปกรณ์ฟื้นฟูหลังการผ่าตัดครับ